ก็ขอกราบสวัสดีช่องมาร์คโอเฟกนะครับ วันนี้ครับมาร์คโอเฟกจะพามารีวิวเบ็ดนะครับ แต่ว่ายังไม่ใส่รอกนะ อันนี้มันขาดง่ายนะทุกคน และผมมาใช้รอก DC นะครับ รอก รอกนี่ครับ ใหญ่ครับ สูงครับ 180 เซน ไม่ใหญ่มากครับ ถ้าไม่ใช่ร้อยเซนแล้ว 2 เมตรกว่าๆ นี่นะครับ ทำเบ็ดประมาณนี้ นี่เลยครับ ตั้งให้ดูครับ ลองวัดนะครับ วัดขนาดครับ นี่ครับ สูงสุดประมาณนี้ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับ ตั้งแต่ระดับนี้ครับ นี่ครับ ระดับนี้ครับ มันจะเป็นแบบที่ปรับนะครับ มันจะเป็นที่ปรับ ปรับได้ครับ นี่ครับ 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 ปรับได้ นี่ปรับ ถ้าปลามันดึงใช่ไหมครับ เราก็ปรับมาตรงนี้ครับทุกคน เพราะว่ามันจะได้ดึงง่ายๆครับ แต่ถ้าปรับแบบนี้มันดึงยากครับ โอเค ประมาณนี้ จะปรับประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับ ผลงานนะครับ ใหญ่โตมโหฬารครับ ทุกคนต้องเชื่อเลยนะครับว่า ผม นี่ครับ ดูตีนะครับ ตีที่อ่างนะครับ นี่ครับ รอกนะครับ รอกสปินนิ่ง ไม่ใช่รอกสปินนิ่งครับ รอกเบสนะครับ รอกเบส โอเค ตัวนี้ประมาณกี่นิ้วครับ 50 นิ้วนะครับ ผมบอกเลย 50 นิ้วนะครับ ส่วนตรงนี้ 50 นิ้วครับ ตัวนี้จะเป็นรอกครับ รอกเนี่ยที่มันขาดง่าย ถ้าผมเอารอกมาใส่นะ ยิ่งดีเยอะครับผม ตีเยอะนะครับ ตีเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ครับจะเป็นที่ใส่เชือกครับ ใส่เชือก โอ้ย ก็เคยตกเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีตีครับ วิธีตีครับ จับตรงนี้ครับ เนี่ย จับตรงนี้ครับ แล้วก็ตีครับ แล้วก็จับตรงนี้ ฝึกก่อนนะ ฝึกก่อนนี่ครับ แล้วก็ตีไป ฟิวไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ไป ฟิวไปเลยนะ มันก็จะไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมซื้อรอกครับว่า ไปครับ โอเค โอ้ย หลบ หลบ ผมตั้งมาก่อนนะครับ นี่ครับ เบ็ดนะ อ้าวอ้าวเด็กแว้นนะทุกคน เจอเด็กแว้น มาครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ไม่รีวิวอะไรมากครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ ลาด้วยดูคันเบ็ดนะครับ สำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อไม่พลาดคลิปสำหรับช่อง มาร์คโอเฟค ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้กดติดตามนะครับ ต่อไปผมจะเอารอกที่มันแพงๆหน่อยนะครับ ก็มีรอกอะไรบ้างครับ รอก DC รอกอะไรทุกคนทุกคนที่ว่าชอบรอกอะไร กด1รอก spinning กด2รอก DC กด3รอก bait กด4รอก <coughs> รอกทุกอย่าง เอาทุกอย่างเลยครับ โอเค น้องผมครับชอบใช้รอก spinning ครับ โอเคครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ